ท้อง ลูกมึงจะมันดีเนาะ
บ่คือลูกมึงดอก
เอา
บ่เห็นมายามแม่จักเทีย
แล้วลูกกูบ่มามันก็ส่งเงินมาให้เดือนละสองเทีย
เอากูก็ตอบไปจังซี่เด้ล่ะมึงแก่กูตอบจังได
ไอ้กูทำนี่มันก็ขึ้นฟื้นขึ้นไฟกูไก่จิกต่อยห่านี่ก็นะ
โอ้ยอีอันนี้แหม
ไอ้บักขามไอ้ลองมึงครับ
เอาเพี้ยแก้แก้แก้เดี๋ยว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 ขอจักสาวหน่อยนะ
มีแต่แบ่งพันว่ะ
ว่ามีปัญหาเพี้ยนเฮามีทอน
เฮ้ยปีเตอร์
เอ้าตกขากมึงเอ้ย
สบายดีป่ะเพื่อน
สบายดีหันหันหัน
กูอยากมีธุรกิจเป็นของเจ้าของคือมึงว่ะ
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเพื่อน
ต้องแมงอย่างวะ
มึงจะมาลักของกูบ่
โบแมนโบแมนผมเองแม่ผมเอง
บักเก้นแก
อืม
เจ็บบ่
ตกงานที่มึงอ่ะ
มึงคือรู้ว่ะ
บ่รู้จังได้ซุ่มเพจงานโรงงานนั่นเฮ็ดให้องค์กรเขาเจริญสุดท้ายกูมีหาแดกดากหยังโบนัสก็บ่มี
เราเคนเฮ็ดงานอีหยังอะ
เฮาเพิ่งลางานมาจากชลบุรี
ลาพักร้อนติ
มึงจำสาวคาราโอเกะคนนั้นได้บ่วะเขาขอเป็นแฟนกับกูอะ
เฟิร์นขออยู่คนเดียวได้บ่เฟิร์นว่าอยากคิดอีหยังหลาย
เฟิร์นเดี๋ยวก่อนเฟิร์น
เฮาต้องแกล้งเป็นแฟนกันแบบหลอกๆห้ามรักกันจริง
อันแบกามู่ได้กล่าวไว้ความสุขของคนน่ะมีอยู่สี่ข้อและข้อที่สี่
มีผู้สาวสักคนข้อนี้แหละยากสุด
จะอายบ่แค่แค่แค่เมาสิไปซาเขาเห็นยังหัวใจ
กูได้ยินเพลงดอกเหมยยังไงกูไม่อยากเตะห้องเวทีอยู่กูไม่อยากตบไม่ใส่ปากมันขึ้นเวทีเอามึงปวดใส่ดูนี่นะ
กูปวดเบิดโตนี่กูบอกมึงแล้ว
เวลาแต่โพดเอียงไอ้ยังไม่กดรักเลยกดบ้างสิเดี๋ยวบอก
บ่ให้อ้ายกดรักเลยบ่ให้อ้ายกดว่าวสิให้อ้ายกดหยัง
กดเงินสดแม่น้องเลย
ว้าดอกนี่
เอาเอาเอาบัดนี้แม่
ว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้ยหาทางอย่างมึงเอ้ยโอ้ยมึงที่สูงเผาพอมึงบ่
โอ้ยห่านี่มันห้องไปตาแตกออกแค่
เฮ้ย